สวัสดีครับ กับผมรองศาสตราจารย์สมหมายผิวสอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญของการพัฒนาประเทศ เพราะว่า AI นะครับจะเป็นกลไกที่สำคัญที่นำไปประยุกต์ใช้กับงานต่างๆ แล้วเป็นงานที่จะยกระดับสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ทางด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้เยาวชนไทยและก็บุคลากรนะครับที่มีพื้นฐานทางด้านนะครับทางด้าน AI นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญจะนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน แล้วก็อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากครับ
สวัสดีครับ ผมเทพชัย ทรัพย์นิธินะครับ ก็เป็นอุปนายกสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยนะครับ สำหรับโครงการ Super AI Engineer นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่เราได้รับงบสนับสนุนจากหน่วยบริหารจัดการทุนเรียกว่าบพคนะครับ ซึ่งหน่วยบริหารจัดการทุนนี้ เล็งเห็นความสำคัญของปัญญาประดิษฐ์นะครับ ก็เลยตั้งโครงการเรียกว่า AI for All นะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมี 5 โครงการย่อย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นโครงการที่ชื่อว่า Super AI Engineer นะครับ ซึ่งเราจัดมาเป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในด้านนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ
ในปัจจุบันเราต้องยอมรับว่า AI นั้นมีบทบาทกับทุกๆวงการนะครับ ในวันนี้ก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับได้รับเกียรติให้นะครับร่วมจัดนะครับในการอำนวยสถานที่ให้กับการจัดงานแข่งขัน Hackathon AI ทางด้านสารสนเทศนะครับในปีนี้ก็มีความยินดีนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับบุคลากรอยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปนะครับที่มีความสนใจนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการแข่งขัน Super AI Engineer นะครับหรือ Hackathon ให้เข้ามาร่วมในกิจกรรม ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์นะครับที่ดีได้รับความรู้นะครับเอาไปประยุกต์ในงานของตัวเอง เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับรวมถึงการเป็นนักพัฒนา AI นะครับมืออาชีพนะครับและก็ช่วยกันส่งเสริมพัฒนางานดีๆของคนไทยให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณครับ